ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นายก็มาอยู่ที่ ทะเลแล้วนะ ซึ่งเป็นความรู้สึกที่ตื่นเต้น แล้วก็ยังบอกไม่ถูกเลยว่า ไม่น่าเชื่อตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะ อะตั้งแต่วัยรุ่นแล้วกันนายมีความฝันว่า เออนายอยากมาทะเลมาก แล้วก็ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วอืม พอแล้วเป็นอะไรที่รู้สึกว่า เราอายุ อายุยี่สิบสองดี ก็เลยรู้สึกว่า เราได้ทำภารกิจนี้สำเร็จแล้วนะ เราได้มาทะเลแล้ว นี่เลย ทะเลของจริงครับทุกคน ดีใจมาก เออทุกคนวันนี้ก็เป็นคืนวันที่สองนะที่พี่อยู่ทะเล แล้วก็วันนี้ตื่นเช้าหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนแบบไม่ไหวเพราะว่ากว่าจะมาถึงโรงแรมวันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็รอพระอาทิตย์ขึ้นไปสิครับวันนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว นี่แล้วก็เลยมาเก็บวิวธรรมชาติสวยๆเดี๋ยวไปพาไปดูวิวกัน เห็นไหม วิวธรรมชาติแบบ รู้สึกแบบ สำเร็จแล้วว่า พาไปดูวิวโรงแรมด้วยนะ นี่เลยโรงแรมที่พี่อยู่คือตรงนั้นเลยจ้า โอ้ยทำไมเบลอเห็นไหม มามา ทุกคนมันใจวิวเหมือนกันนะที่แบบ จู่ๆพี่จะได้กลับบ้านแล้วอ่ะแล้วมันรู้สึกว่า เราก็ได้แบบภารกิจเราก็สำเร็จแล้วนะ ความฝันวัยเด็ก ที่อยากมาทะเลมากตอนนี้ก็ได้มาแล้วรู้สึกว่า ดีใจ ไปแล้วนะทะเล ไว้เดี๋ยวมีโอกาสเราจะมาใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่อื่น ที่มีทะเลแบบนี้แหละเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีทะเลแล้วมันดี บ๊ายบาย